สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก็ฝากไว้สำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ของตัวตนของคุณขึ้นเป็นไพ่1ถ้วย1ถ้วยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีในลักษณะของการเปิดใจการยอมรับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกที่เราสามารถเปิดใจยอมรับและพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนกับว่าเราทำได้ในสิ่งที่เราปรารถนาทำในสิ่งที่เรานั้นมีความรู้สึกเหมือนกับเรามีจุดมุ่งหมายเหมือนเราปักหมุดเอาไว้ละเราจะต้องไปถึงความสำเร็จในสิ่งเหล่านั้นได้ประสบความสำเร็จได้ดีอะไรเงี้ยแล้วมองโลกในแง่ดีมากขึ้นอ่ะมันจะทำให้เรานั้นไปถึงนะจุดความสำเร็จแบบ successful ได้อย่างที่คุณต้องการแน่นอนหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ความรู้สึกในเรื่องของความหวังนะครับการที่เรามีการแบบมองโลกในแง่ดีมากขึ้นมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีๆมีความแฮปปี้มีพลังงานบวกนะครับพลังงานบวกมันเกิดขึ้นมันจะทำให้เราปรับและจูนให้กับคนที่เข้ากับเราได้ดีขึ้นนะครับหรือใครที่ toxic ใส่เราหรือใครที่เขาไม่โอเคกับเราเขาก็จะรู้สึกได้รับพลังงานบวกจากคุณมากขึ้นมันก็ทำให้เขามีความรู้สึกหลงไหลเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะหันกลับมาดูแลใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นเพราะในสายตาของคุณในบางครั้งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราอาจจะมีความน้อยใจบ้างมีความรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใจบ้างนะครับหรือมีความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดใจบ้างอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่แฮงแมนนะครับตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบกดดันอึดอัดมีความรู้สึกเหมือนแบบอยากปลดล็อกตรงนั้นมากๆเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรานั้นไม่ได้ถูกปฏิบัติหรือถูกเขา treat แบบดีอะนะครับหรือว่า เป็นในสิ่งที่คุณนั้นรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบ fulfill กับสิ่งที่มันเป็นความสัมพันธ์ของความรักที่คุณจะได้รับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้เพียงแต่ตัวคุณต้องทำให้ถูกต้องบางครั้งเนี่ยรู้ไหมครับว่าคุณแบบแค่เปลี่ยนความคิดอะ ความรักของคุณมันก็เปลี่ยนได้นะครับถามว่ามันเปลี่ยนได้ยังไงการเปลี่ยนพฤติกรรมการเปลี่ยนความรู้สึกหรือเปลี่ยน mindset ใหม่มันจะทำให้เรานั้นเปิดใจและยอมรับกับสิ่งที่มัน เข้ามาสู่สิ่งต่างๆที่ดีได้อะนะครับพูดง่ายคือคุณจะเห็นแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นไปสู่จุดมุ่งหมายความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่คุณกับเขานั้นมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จร่วมกันนะครับหรืออะไรที่มันเป็นแบบความสมัครสมานสามัคคีใจกันเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ดีขึ้นเพราะว่าตัวตอนนี้นะครับตัวคุณเองนะครับอาจจะกำลังอดทนรอคอยนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์สองไม้คือเหมือนเรากำลังรอดูในเรื่องของภาวะ ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆรอดูปฏิกิริยากับเขาบางคนอาจจะกำลังส่องนะครับกับในเรื่องของ เขาอยู่ว่าเขากำลังทำอะไรเขากำลังเหมือนออนไลน์ตอนไหนแชทกับใครคุยกับใครกดไลค์ใครกด love ใครบางทีเราก็ส่องหมดเลย นะครับนะมันก็เลยส่องหมดเลยบางครั้งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นในลักษณะของการที่เป็น toxic กันกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งอ่ะความรักความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้แบบคือเข้าใจนะบางครั้งคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ make sure กับความรู้สึกว่าเขาคิดยังไงกับเราเขารู้สึกยังไงกับเรานะเราไม่มั่นใจเพราะเรามีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยห้ามเหรียญมันเหมือนเขามันเหมือนเราว่าเราเนี่ยไม่ได้รับความรู้สึกที่เขาแบบมอบสิ่งที่เขานั้น ปฏิบัติต่อเราอะพูดง่ายคือพูดคำพูดกับการปฏิบัติของเขาอะมันดูไม่สอดคล้องกับความรู้สึกในสิ่งที่เรารู้สึกถูกไหมครับเพราะเรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะน้อยนะครับปฏิบัติกับเราน้อยแต่ความรู้สึกในสิ่งต่างๆนะมันดูน้อยแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอะรักเราเขาอะยังมีความรู้สึกดีกับเราแต่ความรู้สึกของเราคือมันน้อยอะทำไมมันไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นเลยอะไรเงี้ยชาวพฤษภอาจจะมีความรู้สึกนอยตรงนี้ได้บ้างหรือมีความรู้สึกว่าเหมือนความรักมันดูไม่พัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ในสำหรับบางคนเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่ามีโอกาสที่อาจจะเดินออกจาก ความสัมพันธ์หรือ move on นะครับไพ่ใบนี้8ถ้วยบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรารอมานานละกับความสัมพันธ์นะครับกับการ take action หรือว่าการที่เราอาจจะรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันอาจจะดูไร้ค่าหรือดูไม่มีโอกาสในสิ่งที่มันจะไปต่อได้เพราะเราอาจจะกำลังวนลูปอยู่กับความคิดเดิมๆนะครับหรืออะไรที่ยังมองหาทางออกไม่ได้หรืออาจจะแบบเคลียร์กันไม่จบสักทีอะไรประมาณนี้ไพ่ The Just ไพ่ The Strength เกิดขึ้นไม่ใช่ Justice นะครับไพ่ Justice เกิดขึ้นแปลว่าตัวคุณเองอาจจะกำลังคิดหรือตัดสินใจที่อยากจะ ตัดสินใจว่า part หนึ่งก็ใจหนึ่งก็อยากจะ move on นะเพราะมีความรู้สึกว่ามันคงไปต่อไม่ได้จริงๆกับความสัมพันธ์แต่ว่าหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณอะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น นะครับมันอยู่เพียงแค่จุดเริ่มต้นถามว่าทำไมมันถึงเป็นแค่จุดเริ่มต้นทั้งที่บางทีเราก็รักกับเขามานานนะคืออย่างนี้ครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรเป็นวินาศกับลัคนาของคุณจนถึงวันที่30เมษายนหรือจะให้นับ1 D-Day วันที่1พฤษภาคมดาวพฤหัสบดีจะเดินโคจรข้ามราศีมาที่ราศี พฤษภนะครับในวันที่1พฤษภาคมจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ถึงณจุดความรู้สึกที่ดีขึ้นมีการพัฒนามีการเริ่มต้นไพ่ของการเริ่มต้นมีถึง2ใบนะครับก็คือ1ถ้วยและ The Sun The Sun เนี่ยคือความหวังใหม่คือความรู้สึกที่เราอาจจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับไปในทิศทางที่ดีถ้าเราพยายามที่จะ balance สมดุลตัวเองหรือพยายามปรับและเคลียร์ความสัมพันธ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขาแต่คุณรู้สึกว่า มันตันมันมองไม่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้คุณเริ่มต้นจากตัวเองก่อนรักตัวเองให้มากขึ้นนะครับดูแลเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นราชาถือถ้วยบางครั้งเขาก็ต้องการการดูแลการเอาใจใส่นะครับเพื่อให้เกิดความ make sure ว่าตกลงแล้วเขาก็ยังอาจจะสงสัยว่า คุณรักเขาแต่ทำไมคุณไม่เข้าใจเขาในมุมมองของเขามันก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นสิ่งที่เรามองถ้าเราไม่เอาใจเราไปใส่ใจเขาเราจะไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาต้องการกับตัวคุณคืออะไรเรารู้แต่ว่าสิ่งที่เรา need น่ะสิ่งที่เราหวังคืออะไรนะครับเราต้องการที่อยากให้เขามาแสดงความรักกับเราเราอยากจะมีลูกกับเขาในสำหรับบางคนสำหรับชาวพฤษภมีไพ่ The Sun กับไพ่ The Empress นะครับเป็นไพ่ คนท้องกับไพ่เด็กนะแปลว่ามีโอกาสที่คุณอยากจะมี baby อยากจะมีท้องอยากจะมีลูกคุณอาจจะได้สิ่งเหล่านั้นนะครับใครที่มี plan นะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาคุณอาจจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีลูกนะครับหรือมีความรักที่ลงตัวเพียงแต่เราต้องให้เวลานะครับสามไม้ต้องพัฒนาในเรื่องของการเติมเต็มกันและกันให้มากต้องมี passion ต่อกันที่ดีต้องให้เวลานะครับไม่กดดันนะแล้วก็ต้องไม่แบบฟื้นฝอยกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆอะไรที่เคยผ่านมาให้มันจบไปสิ่งที่คุณควรทำคือการเริ่มต้นไม่ใช่การย้อนไปที่อดีตอดีตคือสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้แต่เราสามารถนำบทเรียนของอดีตมาปรับนะครับมาเปลี่ยนแปลงให้คุณเป็นคนที่โชคดีเป็นคนที่สามารถเป็นคนที่รักนะครับสำหรับตัวเขาไพ่ The Empress The Empress เกิดขึ้นมาแปลว่าคุณมีโอกาสสมหวังกับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จ10ถ้วยคือแบบชัยชนะความสำเร็จความโชคดีนะครับหรือว่าความรู้สึก fulfill ความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับเต็มที่กับความรู้สึกแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังอย่างที่บอกว่าใครที่มี plan ที่อยากจะมีน้องมีบุตรอ่ะมันก็มีโอกาสที่คุณจะมีได้ นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะแบบแต่งงานอยากมีอนาคตคุณมีโอกาสแต่คงต้องหลังวันที่1พฤษภาก็คือดาวรอให้ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรทับลัคนาพฤษภก่อนแล้วคุณจะมีโอกาสความรักความสัมพันธ์ที่มีการปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและสามารถที่จะมีความรักนั้นได้รับการปฏิบัติหรือมีความสุขความสมหวังในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นแต่คุณก็ต้องทำให้ตัวเองเป็นที่รักของเขาด้วยนะครับอะไรที่เป็น toxic ต่างๆโยนมันทิ้งไปเริ่มต้นใหม่นะครับบอกแล้วนะ keyword คือการเริ่มต้นคุณต้องเริ่มต้นที่ตัวเองรักตัวเองแล้วคุณจะมีคุณค่ามากนะครับแล้วเราพยายามใส่ใจดูแลแล้วคุณจะได้รับความรู้สึกดีๆความเป็นครอบครัวบางคนอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานนะครับหรือมีการสานสัมพันธ์ต่อกันมี commitment ต่อกันหรือมีโอกาสจะมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นอยู่ที่ชาวพฤษภนั้นตัดสินใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนะครับแล้วอะไรที่มันเป็นบาดแผลอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันไม่เคยประสบความสำเร็จในอดีตนั่นคืออดีตอนาคตของคุณคือการเปิดใจการยอมรับและการเปลี่ยนแปลงคุณจะมีอนาคตที่ดีคุณต้องมองไปที่อนาคตและเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณถึงจะไปถึงนะความสำเร็จและ successful ได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ